นี่ครับผม นะ เดี๋ยวครั้นี้เขาจะ ช่วยขนหินทรายเขาเอาหินกับทรายดีกว่านะครับ หินกับทรายก็จะถือนักนิดนึงนะครับ เพื่อขึ้นไปนะครับไผมากัดซื้อ ถือไปสร้อยกันนะครับ เพื่อที่จะไปสร้าง ฐานพระพุทธรูปนะครับไม่แน่ใจเนาะเอาทั้งหินทั้งทรายเลย นะครับเนี่ย โอ้คนมานะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชม ไปชมอ่า ปราสาทนะครับ อยู่ด้านบนนะครับผมเนาะ ไปครับ โอ้ยนักอยู่เลย นะครับ มีเสียงนกยูง โอ้นกยูงเดี๋ยวถ่ายนกยูงกันนะ ครับไปต่อ ไปต่อครับบัน ครับสูงสำไรบ่ฮู้นะครับ ไปต่อ เป็นเหมือนเฮา โอ้ยแมง แมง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 น่ะตอมตา คือแมงหยังวะ ฮะแมงหยัง เพิ่นบ่ได้ตอมเพิ่นบ่ได้ใส่แว่นตา นะครับโปรดระวังบันไดลื่นนะครับผม นะครับผม บรรยากาศนะครับ ขึ้นไป ปราสาทบ่บ่แน่ใจ นะครับพระธาตุภูเพ็กนะครับ ผมไป โอ้ยเนาะ นี่ครับถือ หินทรายมานำนะครับ บรรยากาศข้างบนนะครับผมเนาะ บันไดพอครับพี่น้องไป ไปกัน เฮ้ย นะครับต้องไปให้ได้เอาเดี๋ยว เอา ให้มุดขึ้นไปแล้วนะครับไป อย่างเดียว แต่ถือหินแต่ถือกระโตเนี่ยก็พอแห้งแล้วถ้ามีมุดก็ได้ แต่เขาต้องขึ้นไปให้ได้นะครับ มาแล้วเขาต้องไปให้ได้นะครับ มีมีระฆังพร้อมนะครับ ตีได้บ่เนาะ เห็นบ่ มีหยังอยู่เนี่ยครับไป โอ้ให้มันจวดขนาดแล้วไปแล้วครับไทยมืดจวดขนาดเลยไป โอ้ย เมื่อยอยู่เด้อ เห็นว่าก็ดี ว้ายสูงจ้ะ เดี๋ยว โอ้ย สั่นสั่นสั่น ยังบ่เคยมาจากเทื่อครับสิสั่นจักหน่อยเด้อ สั่นจิกลิกจักหน่อยเด้ออู้ เสียวหลังขนาดเลย ยังไงหลังเด้อไทยมีมัด เฮ้ยเมื่อยกับเศร้าซะก่อน เฮ้ย โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อย เศร้าเมื่อยซะก่อน นั่งเศร้าเมื่อยก่อนไทยมีมัด เดี๋ยวไทยมีมัดสิกิ้งลงมานะครับ มานั่งเศร้าเมื่อยก่อนโอ้ยไปพี่น้อง พ่นเลี้ยวลงไป พี่ได ครับครับ เศร้าเมื่อยก่อนครับ เศร้าเมื่อยก่อน เศร้าเมื่อย นี่ครับ โอ้กองหน้าสัตว์ไป กองหน้าสัตว์ดีไหม ของไทยมีมดเนี่ย โอ้ย ไปได้ไทยมดเมื่อยปะ
เมื่อย
เมื่อยนะครับเพราะว่าเขาบ่เคยขึ้นมาเนาะ ขึ้นภูได้พี่น้องปีนภูได้เบิ่งได้ โอ้ ปูนรถอยู่ตารางนะครับ ไปไปทางกินน้ำก่อนเศร้าเมื่อยสักหน่อยก่อน น่าจะอู้สูงอยู่แต่เปล่า เข้าไปทีละคันละค่อย แต่ว่าสูงเยอะพี่น้อง เอาไปเนื้อเอาซี่ไปผมว่า พันเนี้ยมึงเอาผมว่า ให้มันจะบังด้วยฮะ มึงบันไดด้วยโอ้ ไปไกลเติบพี่น้องผมไม่รู้สังใด แต่ผมที่ให้ถ่ายจนสุดบ่ไหวนะครับ เอาผมต้องการเป้าหมายคือข้างบนนะครับ เป้าหมายคือเอ่อพนมปราสาทมั้งหรือยังนั้นบ่รู้เนาะ
ถ่ายไปเรื่อย
แต่ความเอามาขี่หินมานำเนี่ย เอามาขี่หินมานำพูละถุงนี่ มาขี่หินถุงนึงกับทรายนะครับเพื่อที่จะไป เอ่อที่ฐานพระพุทธรูปนะครับก็จะว่าก็คือ พอเป็นผู้เนอกรถก็คือจะขึ้นบ่ได้นะครับ ต้องอาศัยคนที่มาเที่ยวนะครับ หยิบคนละไม้คนละมือขึ้นไปนะครับนั่นมันจะหลายเองเนาะ สุดท้ายมันก็ เอ่อ
ๆอยู่
ใช้ใช้ใช้ได้ในการที่จะก่อสร้างนะ เดี๋ยวซ้อมเมื่อยก่อนกินน้ำก่อนเดี๋ยวผู้ไปเจอกันอยู่เป้าหมายนะครับ บ่ไหวครับเมื่อยครับถ่ายไปน้ำเออแต่ว่าคันฮะเพิ่นถ่ายซะ
ถ่ายไปเยอะ เฮ้ย
โอ้ยเมื่อยมาถือโทรศัพท์
ฮะ
มันมันมันเมื่อยถือมันเขาถือละอย่าง
เออ
เนี่ยขาลงมาเดี๋ยวขากลับผมจะถ่ายนะครับ อาจจะอยู่คนละคลิปเนาะมาเบิ่งเอาขาลงมันจะง่ายกว่าเนาะ เพราะมันบ่ถือทรายพร้อมเลย มันจะง่ายกว่าผมจะถ่ายขาลงเด้อครับตั้งแต่ลงมาเลยนะครับ ว่ามันสูงส่ำใดนะโอเคเนาะ
นี่
โอ้ โอ้ โอ้ยพี่น้องเลย กว่าจะขึ้นมาฮอดนะครับพี่น้อง มากับไทยมีมดไปได้ไทยมดเมื่อยบ่
เมื่อย
พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมสิถ่ายเบิ่งเอานี่นี่ผมคน คนดินคนทรายมาพี่น้องอ่ะนี่นี่ ขึ้นมานะเพื่อรวมรวบรวบรวมน้ำมันนะข้าเจ้าเนาะเห็นป่ะ นี่แหละก่อนเดี๋ยวผมสิถ่ายอันนี้ให้เบิ่งอ่ะ นี่ครับ ดีเดอร์ถือน้ำมากินน้ำนี่ นะครับเดี๋ยวผมจะไปรวบรวมไปกับหมู่เขากันนะครับ กองกวดกองดินกองทรายเอามาเคยเห็นก่อสร้างนะครับพี่น้อง โอ้เกือบตายเมื่อกี้นี่พี่น้อง โอ้ ยังไม่นะครับเนี่ยอ๋อ นี่นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมสิพาชมนะครับปราสาทนะครับปราสาทคอมเดี๋ยวผมสิพาลงไปย่างเมืองวิวก่อน นะไปพี่น้อง พาไปย่างเมืองวิวก่อนครับ นี่ไทยมันก็นั่งอยู่นี่นะครับผมนี่ ไปสุหม่องสุแจเอาโลดเนาะ เดี๋ยวผมให้เบิ่งกล้องหน้า ครับไปพี่น้องไปไปเบิ่งวิวก่อน มาแล้วครับ ถึงพระธาตุภูเพ็กนะครับไป ย่างเบิ่งทางลงครับพี่น้อง โอ้วิวมันก็สวยเลย นะครับ ว่าพูด นะครับทาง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 ลงนะครับ ทางขึ้นทางลงนะครับมา ต่อครับผม <laughs> หาบรรยากาศ สวยนะครับวิวนะครับผม ให้เจ้ามั่งนั่งชมวิวเนาะทางพุ่นที่เป็น เป็นอ่างเก็บน้ำหรือยังสักอย่างแหละฮาโบโล นะครับมันก็ เทิงภูนะครับนี่ เดี๋ยวสิพาไปชมอันบรรยากาศรอบๆนะครับไปฮอด อันปราสาทนะครับ นี่กับท่านบัดให้บัดมายังมาทางนี้ ยังอ้อมบ่จะขวดน้ำพอเดียว ครับชมบรรยากาศรอบๆครับเบิ่งเนาะ คนนะนะครับจะเห็นว่า สูงสุดนะครับจุดสูงสุดน่าจะจุดสูงสุดนะผมคนเดียวเบิ่งนะ ตอนนั้นก็จะเป็นด้านล่างนะครับจะเห็นว่าวิว วิวด้านล่างนะครับสวยงามนะครับเลี้ยวไป นะครับจะเป็นทางไทยมีมืดทุกคน โอ้เมื่อยไม่เอากินเช้าเมื่อยหน้ามืดปึ๊ด เขาก็ยังไม่ทันได้กิน เขาเที่ยงมาแต่ซ่อมมาแต่ซ่อม แล้วนั่งสมบอกชมวิวจุดชมวิวมันมีก็มีด้วย เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ นี่ จุดจะพยายามกิ้งลงเด้อนี่เด้อ โอ้ยน่าพา เพื่อนว่าไม่หยังเนี่ยโอ้ย ผู้พี่น้องว้ายสวยเถอะเด้อ สวยสวย เด้นี่โอลาซาก็มี นะครับโอลาซาก็มี นี่ นี่ ไปได้ ไปครับไปต่อ เจ้าหาหน่อไม้หน่อมันก็มี เดี๋ยวบรรยากาศรอบๆอันนี้ นี่ก็ไทยมีมดสิพาเดี๋ยวอ้อมไปหาปราสาททุกคน มากับไทยมีมดก่อน ไทยมดสิพาย่างไปใส่เนาะ ไม่ก็มี ย่างมันยังมีไทยมีมด
ก็ย่างไปตกแล้ว
เออโห ย่างมันอย่างนี้ มันไปกิ้งตกนะครับเป็นหน้าผานะครับตรงนี้ ตรงนี้น่าจะเป็นปลายแหลมสุดแล้วมั้ง ปลายแหลมสุดของภูแล้วมั้ง ข้างล่างจะมีอ่างเก็บน้ำนะครับแนมไป ก็สวยงามก็ยังอยู่ฮะแหละ ไป ยัง เมื่อยแล้วก็ลงได้บัดนี้ เดี๋ยวพาไปเบิ่งปราสาทกันไป นี่ครับก็เราไปสั่งอันนี้ ปราสาทเบาะ เดี๋ยวผมจะใช้กล้องหน้าก็ได้ นี่ครับผม เดี๋ยว ปรับอันนี้เขาก่อน ขึ้นเทิงได้บ่ เดี๋ยวย่างอ้อมก่อนครับ ย่างอ้อมปราสาทก่อนเด้อ นี่ถ้าพุ่นก็จะเป็น คล้ายๆหน้าผาเดี๋ยวเขาไปส่องมันกันแล้วกัน นะครับ ทางนี้น่าจะเห็นเอ่อตอนตะเวนขึ้นที่ก่อนหมู่ผมคิดว่านะ เนาะ น่าจะเห็นก่อนหมู่